ไทยสมายล์บัสนะคะได้เปิดตัว Transit Smart Hub ศูนย์ควบคุมอัจฉริยะครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยนะคะเพื่อเป็นการยกระดับรถเมล์เทียบชั้นหอบังคับการบินพร้อมใช้ระบบ AI เข้ามาขับเคลื่อนการเป็นบริษัท Data Driven Company พัฒนาธุรกิจรถเมล์อย่างยั่งยืน บริษัทไทยสมายล์บัสจำกัดผู้นำด้านการให้บริการรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยได้เดินหน้าขับเคลื่อนนวัตกรรมขนส่งสาธารณะจัดงาน The Shift Hub A New Era of Transport for All หรือว่าศูนย์กลางแห่งการเปลี่ยนผ่านจุดเริ่มของระบบขนส่งมวลชนยุคใหม่เพื่อทุกคนที่รวบรวมเทคโนโลยีควบคุมการเดินรถเดินเรืออันล้ำสมัยเข้ามาอยู่ในศูนย์ควบคุมอัจฉริยะ Transit Smart Hub หรือ TH Hub เพื่อพัฒนาการบริการขนส่งมวลชนของไทยสมายล์บัสให้ได้รับการยกระดับอย่างแท้จริงทั้งคุณภาพความปลอดภัยซึ่งงานนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยอธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้กล่าวค่ะว่าวันนี้เป็นก้าวสำคัญของระบบขนส่งมวลชนของไทยเราได้เห็นการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจากไทยสมายล์บัสการนำเทคโนโลยีมาใช้ภาคขนส่งสาธารณะศูนย์ควบคุมอัจฉริยะอันเป็นหลักฐานของความตั้งใจความมุ่งมั่นในการยกระดับมาตรฐานการให้บริการอย่างแท้จริงซึ่งตนเชื่อว่าการนำเทคโนโลยีใหม่ๆจะเป็นส่วนสำคัญที่เข้ามาช่วยให้การบริการขนส่งสาธารณะของคนไทยดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านนางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยสมายล์บัสจำกัดได้เปิดเผยว่าตลอดระยะเวลากว่า 3 ปีที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่เราเดินทางด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นและทุ่มเทในบทบาทของผู้ให้บริการระบบขนส่งสาธารณะแห่งยุคที่ยึดมั่นในพลังของเทคโนโลยีความโปร่งใสและหลักธรรมาภิบาลเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนด้วยคำมั่นสัญญาว่าไทยสมายล์บัสจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อประสบการณ์ตลอดเส้นทางให้ผู้โดยสารทุกคนได้รับการเดินทางที่สะดวกปลอดภัยเข้าถึงง่ายและตอบโจทย์การใช้ชีวิตจึงนำมาสู่การก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะแห่งนี้ TH Hub ศูนย์กลางการควบคุมการเดินรถทั้งทางบกและทางน้ำครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยที่จะกลายเป็นหัวใจสำคัญในการยกระดับการบริการด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์คอยมอนิเตอร์รวบรวมข้อมูลเดินรถตลอด 24 ชั่วโมงทำให้สามารถตรวจสอบบริหารจัดการคุณภาพการให้บริการได้อย่างเรียลไทม์เช่น Bus Stop Distribution แสดงความหนาแน่นของจำนวนรถที่ผ่านป้าย Passenger Flow สถิติ การแสดงจำนวนผู้โดยสารตามป้ายต่างๆ Dispatching การปล่อยรถแต่ละสายแสดงตำแหน่งรถแต่ละคันในเส้นทาง Alarm Report การแจ้งเตือนพฤติกรรมคนขับขณะให้บริการ Real Time CCTV ตรวจสอบกล้องเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ และ Data Dashboard สามารถติดตามตัวชี้วัดสำคัญขององค์กรความโปร่งใสและวัดผลได้ สำหรับระบบของห้อง TH Hub ยังเข้ามาช่วยเสริมการบริหารงานหลังบ้านได้อีกด้วย เพราะตนมองว่าบริษัทรถเมล์จะเติบโตได้ต้องขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเพื่อลดข้อผิดพลาด ไม่ใช้ความรู้สึกตัดสินหรือเรียกว่า Data Driven Company เรานำข้อมูลมาวิเคราะห์ว่าผู้โดยสารอยู่ตรงไหน ขึ้นลงป้ายใด ความต้องการใช้รถคือเท่าใด ระยะห่างของรถ อัตราการใช้พลังงาน กระทั่งปัญหารถไปกองสะสมด้วยสภาพจราจร สิ่งเหล่านี้เมื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ จะหาได้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหน จากนั้นจึงนำข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์มากำหนดกลยุทธ์ พัฒนาบริการให้ลูกค้าได้ตรงจุด เช่น ข้อมูลจำนวนผู้ใช้บริการ เราต้องแยกประเภทให้เข้าใจแนวโน้ม รูปแบบการเดินทาง แล้วปรับปรุงคุณภาพบริการให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงกำหนดเป้าที่สามารถวัดผลได้จริงกับทีมงาน หากผลสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เราก็รู้ได้จากข้อมูลว่าจะต้องพัฒนาตรงจุดไหนเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามนะคะ CEO กุลพรพัฒน์ย้ำว่าแม้ TH Hub จะเป็นก้าวสำคัญในการวางรากฐานสู่ระบบขนส่งมวลชนอัจฉริยะ ที่สอดรับกับเป้าหมายด้านการลดคาร์บอนอย่างเป็นรูปธรรม แต่ในความเป็นจริง ธุรกิจรถเมล์มีหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ให้บริการผู้โดยสารวันละหลายแสนคน มีพนักงานอีกกว่า 5,000 คน ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงใดย่อมต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ เพราะไทยสมายบัสเชื่อว่าต้องพัฒนาคนไปพร้อมกับเทคโนโลยี สร้างงานก่อเกิดอาชีพให้คนไทย เศรษฐกิจไทยเติบโตไปคู่กัน จึงจะเป็นการยกระดับที่ยั่งยืน